สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ป.3 เศรษฐศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน 1. สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ที่เรียกว่าปัจจัย 4 1.1 อาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในวัยเด็กอาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ในวัยผู้ใหญ่ อาหารช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง นักเรียนควรเลือกบริโภคอาหารที่สะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น รับประทานผักและผลไม้สด ดื่มน้ำสะอาด 1.2 เครื่องนุ่งห่ม เราทุกคนจำเป็นต้องมีเครื่องนุ่งห่ม เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และช่วยปกปิดส่วนต่างๆของร่างกาย 1.3 ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยช่วยปกป้องผู้อยู่อาศัยไม่ให้ถูกแดด ถูกลม ถูกฝน หรืออันตรายจากสิ่งต่างๆ และเป็นที่พักผ่อนนอนหลับ 1.4 ยารักษาโรค ในการดำเนินชีวิต ทุกคนต่างมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ สารปนเปื้อนในอาหารที่บริโภค หรือเชื้อโรคต่างๆ และเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องรักษาให้หาย ดังนั้น ยารักษาโรคจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตทั้ง 4 อย่างเรียกว่าปัจจัย 4 ซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นๆ ซึ่งถือว่าจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันในปัจจุบัน เช่น สบู่สำหรับการทำความสะอาดร่างกาย แปรงสีฟัน ยาสีฟัน รวมทั้งความจำเป็นในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นด้วย 2. สินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ มนุษย์มีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัย 4 ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ในการดำรงชีวิต แต่ในความเป็นจริง ทุกคนต้องการใช้สินค้าและบริการอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากปัจจัย 4 เพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายหรือมีความสุขมากขึ้น ต้องการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ต้องการรถยนต์ รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เพื่อใช้ในการเดินทาง ต้องการอุปกรณ์การเรียน เช่น หนังสือเรียน เครื่องเขียน เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาความรู้ความสามารถ ต้องการของเล่นเพื่อความสนุกสนาน ต้องการชมรายการโทรทัศน์เพื่อความบันเทิง สินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์อาจเป็นสินค้าที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็ได้ เพราะมนุษย์มีความต้องการไม่จำกัด เช่น มีเสื้อผ้าอยู่แล้วแต่ยังต้องการเสื้อผ้าแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น 3. ประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการ สินค้าและบริการต่างๆ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ดังนี้ ประโยชน์และคุณค่าของการใช้สินค้าและบริการ การใช้รถทำให้เกิดความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการเดินทาง การใช้อุปกรณ์กีฬาเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้ติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว การดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ทำให้ทราบข้อมูลข่าวสารที่จำเป็น 4. หลักการซื้อสินค้าที่จำเป็น การเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น นักเรียนควรปฏิบัติตนดังนี้ เลือกซื้อสินค้าโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาเหมาะสม เปรียบเทียบราคาสินค้าชนิดเดียวกันก่อนตัดสินใจซื้อ ไม่เลือกซื้อสินค้าตามคำโฆษณาชวนเชื่อ สรุป สินค้าและบริการในชีวิตประจำวันมีทั้งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตที่เรียกว่าปัจจัยสี่และสินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์ ที่มนุษย์นำมาใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต การเลือกซื้อสินค้าและบริการจึงควรเลือกสิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต จบแล้วค่ะ